นาโพครับ
นาโพ
บ้านด่านชัยพจน์20ครับ
ครับผม102
102
102 103 104มาดูมา
เมชัย
พร้อม พร้อมแล้ว ลงพร้อมแล้ว พร้อมมาร้อยพร้อมหมด ดินทุกอย่างพร้อมนะครับเขาไม่ใช้ของเราอยู่รอบนอกนะเพราะฉะนั้นมาใหม่ๆมากนะ เราเองยังด้อยเรื่องภาษาที่จะสื่อสารกับเขาไม่รู้
ที่ทุกที่นะ เนี่ย คนเดียวนะเฮ้ยช่วยกันหน่อยวะ
พอดีพวกทหารก็ลงมาไล่จับได้หมอบราบคาบอยู่
เกี่ยวกับมาตรการการดูแลความปลอดภัยโดยเฉพาะเทศกาลต่างๆหรือวันวาเลนไทน์ คือเรานโยบายเราก็ให้เข้มงวดอยู่ตลอดเวลานะโดยเฉพาะวาเลนไทน์นี่ก็ให้ทุกพื้นที่โดยเฉพาะในเขตเมืองที่ เป็นแหล่งชุมชนหรือมี พวกวัยรุ่นหรือนักศึกษาอะไรเนี่ยนะโดยให้ สายตรวจคุมเข้มแล้วก็ประสานทาง โรงแรมรีสอร์ทอะไรต่างๆนะให้ประสานให้เข้มงวดกวดขัน ไม่ให้มีเด็กวัยรุ่นเข้าไปใช้บริการแล้วก็